มาสิพวกเราอยากจะสดชื่นกันไหมเพียงแค่เปิดใจแล้วก็ลุยไปด้วยกันไม่ต้องหวั่นใจไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมาสิพวกเราเรามาสดชื่นกันไหม ออกไปชวนใครต่อใครให้พวกเขามารวมกันสนุกไปด้วยกันสดชื่นไปด้วยกันพร้อมกันหรือยังกับบาสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ We will go together. พร้อมไปด้วยกันสดชื่นไปด้วยกัน We will go together. มาสิพวกเราอยากจะสดชื่นกันไหมเพียงแค่เปิดใจแล้วก็ลุยไปด้วยกันไม่ต้องหวั่นใจไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมาสิพวกเราเรามาสดชื่นกันไหม ออกไปชวนใครต่อใครให้พวกเขามารวมกันสนุกไปด้วยกันสดชื่นไปด้วยกันพร้อมกันหรือยังกับบาสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ We will go together. พร้อมไปด้วยกันสดชื่นไปด้วยกัน We will go together.
สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันรุ่น 18 ปีชายครับ เป็นการพบกันระหว่าง สายปัญญารังสิตครับพบสะเดาขรรค์ชัยกัมพลานนท์ สายปัญญารังสิตอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับ ทางด้านสะเดาขรรค์ชัยกัมพลานนท์อยู่ในชุดสีเหลือง สายปัญญารังสิต ตั้งเกมบุกขึ้นมาครับ ชูต3คะแนนลูกนี้ สะเดาขรรค์ชัย ชู3คะแนนเหมือนกันครับ ยังเก็บบอลได้ครับสะเดาขรรค์ชัย ไม่มีตัวนอกเลยครับสายปัญญารังสิต จำชู3คะแนนครับไม่พลาดครับสายปัญญารังสิต ชุด2คะแนนครับสายปัญญารังสิตไม่พลาดครับสกอร์ตอนนี้ครับ4-0คะแนน สะเดาขรรค์ชัยบุกขึ้นมาเลยครับไม่ลงครับ สายปัญญารังสิตนี่ก็ติดเยาวชนทีมชาติ1คนนะครับตำแหน่งผู้เล่นเซนเตอร์ครับ เขาขึ้นมาวางลูกนี้2คะแนนครับสะเดาขรรค์ชัย3คะแนนลูกนี้ ไม่ลงครับเก็บบอลได้ครับสะเดาขรรค์ชัย เคาะขึ้นมา โดนตัดไปได้ครับ สายปัญญารังสิตเดินเก็บบุกขึ้นมาครับ ลอยลูกนี้2คะแนน ยังได้ครอบครองบอลครับขึ้นลูกนี้ไม่ผ่านตัวผู้เล่นของสายปัญญารังสิตครับ ยังเก็บบอลได้ชู3คะแนนลูกนี้สะเดาขรรค์ชัย ให้มา point guard shooting guard จำชู2คะแนนเลยห่วงครับ แม่เปิด fast break ลูกนี้มา ออกด้านข้างครับ สายปัญญารังสิตได้ส่งลูกบาสเกตบอลเข้ามาเล่น บอลอยู่ที่ shooting guard ครับ อภิรักษ์ม่วงประเสริฐ ให้พอยการ์ด คืนที่อภิรักษ์จำชูด2คะแนน ไม่พลาดครับแม่อภิรักษ์ม่วงประเสริฐ จำชูด3คะแนนลูกนี้ อภิรักษ์ขึ้นให้พอยการ์ดครับ ขึ้นลูกนี้ ยังรีบาวบอลได้ครับ3ลูกนี้2คะแนนสายปัญญารังสิต ใช้ชื่อสพม.ปทุมธานีครับ จำชู3คะแนนรีบาวบอลได้ครับสายปัญญารังสิต เปิด fast break มาลูกนี้ แม่ให้เซนเตอร์ลูกนี้ สนามค่อนข้างจะลื่นนะครับเนื่องจากฝนตกด้านนอกของสนามนะครับ ทำให้อากาศชื้นและมีน้ำหยดลงมาจากหลังคานะครับ ขอบคุณผู้ตัดสินจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐ.ตัดบอลได้ครับสายปัญญารังสิต ชูด3คะแนน ไม่ลงครับรีบาวบอลได้ครับ สะเดาขรรค์ชัยเปิดเกมเร็วมา แม่ให้ลูกนี้ครับ อภิรักษ์ขึ้นลูกนี้2คะแนน จำชูลูกนี้2คะแนนครับสายปัญญารังสิตไม่ลงครับแม่ ชู3คะแนนลูกนี้ไม่ลงครับ สำหรับการถ่ายทอดสดของเราหมด ควอเตอร์นี้นะครับเราจะทำการ ปิดสัญญาณ หมดคู่นี้นะครับ เราจะทำการปิดสัญญาณถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมการแข่งขันบาสเกตบอลสปอนเซอร์ Thailand Championship 2012 ครับ สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ในวันพรุ่งนี้ครับ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งโปรแกรมให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ถึงวันที่ 6 ครับ วันสุดท้ายของการแข่งขัน ซึ่งโซนนี้ครับเป็นโซนสุดท้ายครับ ชิงแชมป์ประเทศไทย เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ซึ่งทางจานส้ม IPM ก็ถ่ายทอดสดให้ชมกัน ทุกวันครับจนถึงวันที่ 6 ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ครับ Good Sport ช่อง 10 หรือว่าจะติดตามชมได้ครับที่เว็บไซต์ shootitonline นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอขอบคุณ Red Bull Extra ขอขอบคุณชุดอิดครับ และจานส้ม IPM ครับสำหรับวันนี้ ผมอินทรีวิชาญหมดหน้าที่บรรยายภาพบรรยายการแข่งขันเพียงเท่านี้ครับ วันพรุ่งนี้ครับเราพบกันใหม่ครับที่จานส้ม IPM Good Sport ช่อง 10 สำหรับ
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ We will go together. พร้อมไปด้วยกัน สดชื่นไปด้วยกัน We will go together. กับบาสสปอนเซอร์